อุ้มมาอีกแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ เพื่อนก็ได้อุ้มไก่มาอีกแล้ว บอกว่าตัวนี้ฉายา แจ้งเงินด่วน เป็นไก่นำเข้ามาอีกแล้วครับ แกก็จะอุ้มมาซ้อม พอดีเลยผมก็อยากนวมเจ้า เมียวโอของผมพอดี ตัวนี้รอยก็ประมาณ สองจุดเจ็ด ได้ครับ ตัวนี้นำเข้ามาในราคา สิบเก้าใบแดงนะครับรวมส่ง แกบอกว่าจะอุ้มมาดู มานวมดูเชิงมันหน่อย ก็พอดีครับวันนี้ผมก็จะอยากนวมเจ้าเมโออยู่เหมือนกัน ก็เป็นไก่ที่ลอยกำลังดีนะครับสำหรับตัวนี้ หน่วยก้านก็ใช้ได้ แต่ก็ยังไม่เห็นลีลา การออกอาวุธว่าจะเป็นยังไง ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ